ดิสนีย์และเอเชียทีคเตรียมเซอร์ไพรส์สุดพิเศษให้กับชาวไทยสิ้นปีนี้ ถ้าพูดถึงแลนด์มาร์คของวัยรุ่นหลายๆคนแล้วเนี่ย อีกหนึ่งชื่อเลยนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เอเชียทีค The Riverfront นั่นเองค่ะ เพราะนอกจากที่นี่เนี่ยจะมีร้านอาหารที่เยอะมากๆแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนชื่นชอบนะคะ นั่นก็คือการที่เขาตั้งอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา แถมยังมีชิงช้าสวรรค์ใหญ่ยักษ์ที่บอกเลยว่าโรแมนติกสุดๆเลยค่ะ และที่นี่เนี่ยมักจะมีกิจกรรมอยู่บ่อยครั้งในช่วงเทศกาลสำคัญต่างๆนะคะ เช่น งานฉลองปีใหม่ งานลอยกระทง หรือแม้จะเป็นเวทีคอนเสิร์ตก็มีค่ะ ซึ่งปีนี้ก็ไม่พลาดที่จะมีกิจกรรมให้กับคนไทยได้สนุกกันค่ะ โดยคุณวัลภาไตรโสรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ เอ ดับเบิลยู ซี บอกว่า ดิสนีย์ได้สร้างความบันเทิงให้แก่ผู้คนทั่วโลกมาหลายยุคสมัย ความร่วมมือกับ เอ ดับเบิลยู ซี เพื่อให้คนไทยได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ที่น่าตื่นตาตื่นใจของดิสนีย์ที่ เอเชียทีค The Riverfront พื้นที่ประวัติศาสตร์ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเสริมศักยภาพความเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวอย่างแท้จริง ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้จะดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้เข้ามาเที่ยวกันเป็นจำนวนมากในแต่ละปี ทำให้ทางบริษัท เอ ดับเบิลยู ซี จับมือร่วมกับบริษัท The Walt Disney ดึงอาณาจักรดิสนีย์มาไว้ที่เอเชียทีคเพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวหลังจากที่ต้องเผชิญวิกฤตโควิดมานานกว่า สอง ปีเต็ม และถือเป็นโอกาสเฉลิมฉลองครบ สิบ ปีของ เอเชียทีค The Riverfront ในฐานะแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมอย่างมากของกรุงเทพ ทางนี้ เอ ดับเบิลยู ซี ยังคงมุ่งมั่นในการมองหาโอกาสเพื่อเสริมศักยภาพ และยกระดับความเป็นจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวให้กับ เอเชียทีค The Riverfront พร้อมวางแผนพัฒนาและตอบสนองไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนแปลงของนักท่องเที่ยวอยู่เสมอนั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าในครั้งนี้นะคะ จะไม่มีการเปิดเผยที่แน่ชัดว่าการร่วมมือในครั้งนี้เนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหน แต่ก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมาเนี่ยทำให้สาวกดิสนีย์เนี่ยมีความกระชุ่มกระชวยตื่นเต้นกันมากเลยค่ะ และเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องกำลังตั้งหน้าตั้งตารอดูอาณาจักรดิสนีย์นี้อย่างแน่นอนค่ะ เรามาลุ้นกันว่าดิสนีย์เขาจะพาเหล่าตัวละครตัวโปรดตัวไหนกันมาบ้าง แบบที่เราไม่ต้องเดินทางไปต่างประเทศกันเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง The States Times Wide World กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษ แล้วอยากให้เรานำมาเล่า ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แล้วไปดูดิสนีย์ด้วยกันนะ